เช้าขึ้นยนยอดเขาช่องกระจก หวังมาวกชมวิวทิวทัศน์จ้า ยามอรุณตะวันฉายสบายตา คงงามกว่ายามค่ำขมุกขมัว แต่วันใหม่เมฆฝนยังหม่นมาก วิวสองฝากฟ้าฟางลางสลัว ทะเลมองเมืองมางเหมือนพรางตัว ทิวทัศน์ทั่วมัวหม่นเหมือนคนเมิน สะพานยาวยื่นไปในทะเล พวกเสเพลไพรฝรั่งคลั่งไม่คืน ซุ้มเสพเหล้าเมายา บ้าเหลือเกิน หญิงหนึ่งเพลินชายสองจองสะพาน หน้าไม่อายทั้งชายหญิงกันจริงเจียวมาท่องเที่ยวถึงไทยใจหืมหาน ไม่ให้เกียรติอารยะบรรพการ เห็นรำคาญสายตารีบลาไกล มาถึงถิ่นทหารย่านทิวสน ล้วนผู้คนมากหน้ามาแต่ไหน อ่าวมะนาวขาวสะอาดงามบาดใจ ถ้าแม้นใครได้เห็นเป็นบุญตา เลียบคลองวานผ่านคีรีที่เคยแล ไม่ลืมแวะว่ากองแงนคอหา รำลึกพระจอมเกล้าเศร้าโศกา ทรงดาราศาสตร์ไทยในสากล หวนลงหาดวนกรย้อนภาพเก่า ที่สองเราอาบน้ำหน้าถนน ที่คอยเฝ้ายามให้ไร้ผู้คน แต่ตาตนลืมตัวมัวแต่ มอง เลียบชายหาดเลาะรับ ทับสแก ล้วนมีแต่สวนมะพร้าวยาวตามร่อง บ้านฝรั่งฝั่งทะเลทำเลทอง มาจับจองจนเป็นเช่นชุมชน ทั้งเทศไทยในสวนมะพร้าวห้าวคือเรื่องราวชาติพันธุ์อันสับสน ฝรั่งแขกไทยจีนปีนปะปน ให้เผ่าคนวิปริตผิดแผกไป คำพักวัดดอนทรายสบายจิต อารามติดภูเขาเหงาชะไหน ส่วนเขตวัดอีกข้างทางรถไฟ จากสายใต้ทุกขบวน ล้วนผ่าน วัด